ได้กัน
อืม
อยากได้
ท่านทำอะไร
เราจะทำต้นไม้คริสต์มาส
ซื้อมาจากที่ไหนอะ
จะมาจากโลตัส
เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
สามบาท
สามบาทเองเหรอ
อือหือ
ทำไมมันถูกจังเลยสามบาทนะ
โอ้โห
มันถูกจังเลยสามบาท
ต้นไม้คริสต์มาสของน้ำมาแล้ว
ไหนมาดูสิ มาดูสิ มาดูสินี่ แกะออกแล้วเนี่ยมาดูสินี่
ย่าแกะให้หน่อยอ่ะ
มาดูที่นี่ต้นเป็นยังไง มาดูสิดูสิ
ย่าแกะย่าแกะ
เออเออเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะ
นี่มาดูนี่เนี่ย
นั่งสวย
มีอะไรอีกไหมข้างใน มีไหม
ไม่ไม่มีอะไรอีกอ่ะ
ไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอเหมือนในรูปไหมดูสิมันเหมือนกันไหม
มันไม่เหมือนกัน
เนี่ยทำไมมันไม่เหมือนกันในรูปล่ะแต่มันเป็นแบบนี้มันเป็น
มันไม่ตัวนะ
ๆมันไม่โตเลยมันบ่สูงคือเขาเลย
ต้นไม้ตัวไหน
จะมีอะไรให้ใส่
ย่าแกะให้หน่อยอ่ะ
ถ่ายรูปผมถ่ายของแม่อยู่
อืม
คุณย่าแกะให้หน่อย
เนี่ย อันนี้คืออะไร นี่คืออะไรไม่ท่าน อันนี้คืออะไร
อันนี้คือลูกบอล
ลูกบอลที่ประดับใช่ไหม
อือหือ
ที่ประดับต้นคริสต์มาสนะนั่นเนี่ย ของใครรองเท้าเนี่ย
ของน้องไง
ใครซื้อให้
น้องเมย์
น้องเมย์ซื้อเอง
ไม่ คุณแม่ซื้อ น้องแพ้ก็อยู่รถ
ใครเป็นคนเลือก น้องเมย์เป็นคนเลือก
ไม่ คุณแม่เป็นคนเลือก
มา
นี่ไงน้องเมย์
ตกลงใครเป็นคนเลือก
มาช่วยกันกางแบบนี้นี่ไง
ไหนบอกว่าจะเอาไม่ใช่เหรอ ดึงออกจัดให้มันสวยๆนะ จัดให้สวยๆนะ
นี่ไงค่อยๆค่อยๆดึง
จัดให้มันสวย
นี่ไงมันจะต้นโตแล้วนี่ไง
น้องแม่กำลังส้มอยู่
ๆเนี่ยดึงดึงให้มันตรงๆเลยตกแต่งให้มันสวยๆนะ
แม่ทำคนเดียวนี่
นี่ไง เฮ้ยของใครของใคร
ของน้องเมย์
เออของน้องเมย์น้องเมย์ก็ต้องทำสิไปทำเร็วๆเร็วๆช่วยแม่ทำเร็วๆใครเป็นคนอยากได้อะ
น้องเมย์
น้องเมย์อยากได้ น้องเมย์ก็ต้องไปทำนะเร็วๆดูอะไร
เดี๋ยวน้องเมย์เก็บของขนมก่อน
อืม
นี่ไง
ไม่ใช่ขนมนะ
ขนมที่ตกแต่งไง
รองเท้าไว้ข้างล่างไป ได้รีบจัดจัดระเบียบให้มันเหมือนในรูปอะทำให้มันเหมือนในรูปนะ แล้วนี่ใครอยากได้ต้นต้นคริสต์มาส
น้องจะเอาอันนี้สวยสวยๆด้วย
เออ
อิหยังน่ะ
มันคืออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันคือขนมลูกอมเอาไปตกแต่งไง
ตกแต่งแต่ว่าแล้วจะไม่ช่วยแม่จัดอ่ะ ให้มันสวยสวยเหมือนในรูปอ่ะ
แต่ก็เสร็จแล้ว
เนี่ยดูดูรูปเป็นตัวอย่างอ่ะ ดูรูปเป็นตัวอย่างแล้วก็มาทำแล้วก็มาทำตามในรูปนะเนี่ยทำให้เหมือนในรูปนะ รูปมันเป็นแบบไหนดูดี
อันนี้มันเขามัดไว้เลยบ่
ๆอืม
ใช่แม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จนที่จะมีเล็กเล็กตังใดอ่ะ
อืม
วันนี้คริสต์มาสแล้วนะ
ยังยังไม่คริสต์มาสเลย
วันนี้คริสต์มาสแล้ว
คริสต์มาสวันที่เท่าไหร่ฮะคริสต์มาสวันที่เท่าไหร่นะไม่ท่าน
อืม
คริสต์มาสวันที่เท่าไหร่
ไหนเอาดาวไหนดาวมาซิลูกดาวอยู่
ภาษา
วันไหนคริสต์มาสวันไหนวันที่เท่าไหร่
นี่
วันที่ยี่สิบห้าธันวานะคริสต์มาสนะ
ไหนเอาดาวมา
วันทางวา
ไหนเอาดาวมานี่มาผูกตรงนี้เลย
อืม เอาจัดให้สวยๆนะ
อืม ไหนเอาเจ้าเอานางฟ้ามาเสียนั้นให้คุณย่าเอาเชือกให้คุณย่า
ดีย่าทำให้หน่อยอ่ะ
จัดให้มันตรงๆสวยๆ
นางฟ้าของน้องแม่
ไหนนางฟ้าดูสินี่ไงนางฟ้า นางฟ้าเป่าปี่ใช่ไหมนางฟ้าเป่าปี่
ปีน
ไหน
เราจะทำเอง
เอาหนูเอาห้อย
อ้าวทำอีกทำที่ห้อยตรงไหน
เอามันออก เอามันออกข้างนอกไหนดูซิคริสต์มาสมันต้องเอาห้อยอย่างนี้ อ่ะ ห้อยอย่างนี้ เอาห้อย ห้อยตรงไหน ห้อยตรงนี้ก็ได้มั้ง อืม
ก็เอาลูกอมไปอยู่ตรง
อืมแขวนไว้นะ
ไม่อยู่ตรงนี้
มันมีกระดิ่งอะกระดิ่งมันอยู่ไหนลูก เอากระดิ่งมากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง มาด้วยเอามาด้วยมาให้แม่ผูกให้หน่อยเร็ว
ต้นไม้ของเราก็เสร็จแล้ว
ต้นไม้ของใคร
ต้นไม้ของน้องเมย์กับจ้า
คือบ่หลายๆสี
ๆมันแพง
อันละเจ็ดสิบเก้าบาท
นี่บ่
อืม
อ่ามันบ่ได้แถมกับต้นคริส
ไม่แถมเดี๋ยวซื้อต่างหาก ต้นร้อยอะไรร้อยหกสิบเก้า
สิบเก้า
ต้นร้อยหกสิบเก้าแล้วไอ้นี่
มันคือสิรู้น้องเมว่าต้น
เอา
ถุง
คริสต์มาส
ว่าเขาตั้งโชว์อยู่ในโลตัส
ก็เนี่ย มันดูไอ้นี้ไง
บ่มัน คือสิรู้ว่าเป็นลังนี่
อ๋อ
แล้วเขาก็ตั้งโชว์เนาะ แล้วอลังมันก็วางข้างๆที่เขาตั้งโชว์แล้วเออแล้วก็วางไว้ข้างๆกัน
เอาแล้วที่ตกแต่ง
ถุง
นี่เข็น
ถุงเท้า
เข็นรถเข็นก็ไปเจอปุ๊บก็เอาเลยน้องเมย์จะเอาจะเอาไป
ถุงเท้าสีแดง แม่
หือ
ตกแต่งต้นคริสต์มาส
ถุงเท้าสีแดงซานตาคลอสอยู่ไหนอะมันเคยมีถุงเท้าสีแดงซานตาคลอส
สวยยังสวยยัง
จังอะ มันยังไม่มีที่ตกแต่งเลย
ไม่ใช่อยู่บนบ้านเหรอ
ไหนที่ตกแต่งอะเอาไปห้อยใส่ให้หมดแล้วนะ
ทำไมมันรู้ว่าว่ามาแขวนอย่างเงี้ย
อืมก็ดูมาช่ามาไง มาช่าพาตกแต่งอยู่ไงมาช่า มาช่า
ข้างฝั่งนู้นบ้างฝั่งพ่อนู่นไง
มาช่า and the bear ไง ตกแต่งใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปหาก่อน
ใช่ไหมมาช่าใช่ไหมเป็นคนตกแต่งต้นคริสต์มาสใช่ไหมมาช่า and the bear
มีมันตกแต่งเหมือนน้องเมย์เลยอะ
อืมหมี the bear นะใช่ไหม
แล้วมันมีกระดิ่งไหมแม่ช่วยมันใส่ให้หน่อย
เอามาสิเอามาสิ เดี๋ยวแม่ใส่ให้กระดิ่งอะเชือกเชือกอยู่ไหนหมดอะนี่ไงเอาไปห้อย
อืม
คุณแม่จ๋า
เดี๋ยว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 แม่ใส่ให้
แม่ก็มาด้วยนะอืมจะแกใส่ต้นไม้
แล้วเราจะเอามันวางไว้ตรงไหนดี
จะไปว่าอัน
อะเราร้องเพลงคริสต์มาสดิ
อะ เออ
ร้องเพลงคริสต์มาสดิ
ร้องยังไงได้
คริสต์มาสร้องยังไง เพลงคริสต์มาสอะนะเมทันเมทันเพลงคริสต์มาสร้องไง
เดี๋ยวก่อน
ร้องบ่เป็นจ้อย
อืมเมทัน
อะ น้องอันนี้ไปนั่นก่อนเอานั้นมาก่อน
เมทันเพลงคริสต์มาสร้องไงร้องให้พ่อฟังหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเรามาตัดแต่งเสร็จ
เอาเอามันห่างๆกัน เออ ดูหลาย ๆ จุดอันนี้ด้วยอีกลูกหนึ่ง
Jingle bell jingle bell jingle all the way ใช่ไหมไม่ทัน
อืม
เอาไว้ข้างบนน่ะจี้ไว้ข้างบนที่สูงๆน่ะ
เอาไว้กี่ตรงนี้
อืม
ตัวนี้ยังไม่สวยเลยอ่ะ
เติมอะไรให้มันสวยไป เติมไปอีกไป
ต้องเล่นลายสีมันจัง
ค่อยซื้อไปก่อน มันแพง ไปแขวน
เอ๊ะไม่ถูก
มันจะไม่ถูกได้ไงมันถูก
ต้องอยู่ตรงนี้ไง
ก็นี่ไงเอามันไปแขวนนี้
มันต้องอยู่ตรงนี้
มันต้องอยู่ตรงไหน
มันต้องอยู่ตรงนี้ไง
ก็นี่ไงมันทำไม
อะไรอยู่ตรงนี้
เอานี่ไง มันก็ถูกแล้วนี่ไง อย่างนี้ไง ถูกเปล่าไม่รู้อ่ะอ่ะ
ไปหาที่แขวนที่แขวนตรงไหน
ว่า
แค่มันไม่ถูก
มันจะไม่ถูกได้ไง มันก็ถูกนี่ไง อืม
อ้ำอ้ำอ้ำ
นี่นี่อย่างนี้
โอ้ย
หมดยัง
มันแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่มเอา มาทำอันนี้ก่อนเอาเท่าที่มีก่อน ไปหาถุงเท้าสีแดงมาก่อนอยู่ไหนนะ
ร้องได้อย่างเพลงคริสต์มาสอ่ะ
ซิงเบลอ่ะลูก อ่ะ
สิงกาแบสิงกาแบสิงออระเวออระฟ้าแค่
มั่วแล้วอะ We wish you a Merry Christmas หรือเปล่า
อันนี้ไปห้อยด้วยไหมเนี่ย
เอ๊ะนี่มันรองเท้าเอาไปใส่วิ่งวิ่ง
เอาเอาเอา
อืมอืมเอาตั้งไว้ไหนเขาเนี่ย
เอาไหมไหมเอาไม่ได้
ต้องไปซื้อมาอีก เดี๋ยวรอก่อน ซื้อ
พอแล้ว
อืม
อืม พอแล้ว
มีอันนี้แล้วไง
ใช่ไหม อ่าไปตั้งตรงไหนดีตอนนี้
ตั้งไหน ตั้งหน้าบ้านไหม
ไม่ได้
ตั้งไหนอ่ะ
ตั้งตรงไหนได้ ตรงนี้ไหม
ไม่ได้
ตั้งไหน
ต้องต้องวางตรงข้างพื้น
นี่ไงวางได้ นี่ไง นี่แทนแทนขาดสีขาว
นี่ไง
ไอ้ลูกตุ้มๆสีขาวเนี่ย เดี๋ยวซื้อเอามาติดเพิ่มให้
สวยยัง
สวยแล้ว
อืม
มันอหย่างละงองออืม
มันเป็นเหมือน candy อ่ะ
อืม
ถ้าของจริงจะเป็นลูกอมดิ
อืม
แกเรียกเลย
เอาไปห้อยด้วยนี่ไหมท่าน
กะละกะละแม กะละแม
เฮ้นี่มันรองเท้า
อืมใช่ไหมนั่นของจริงจะเป็นกะละแม
มาถอดออก
ใช่ไหมคือกะละแมไหมไหนร้องเพลงสิคราวนี้ร้องเพลงคริสต์มาสสิ
ต้องมีสีขาวๆเนี่ยลูกบอลสีอย่างเงี้ยสีขาวๆอีก
หมดยัง หมดยังหมดยัง
เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยซื้อเพิ่มเนาะ
ดูสิ
นี่เก็บกล่องกล่องเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ใส่เวลามันเสร็จคริสต์มาสแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วสวยยัง
สวยแล้ว
อ่าสวยแล้วมาร้องเพลงคริสต์มาสสิ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไป
ว่าไปกันเถอะ
เดี๋ยวแม่ ฮะ
ไปไปไป
เปิดไฟตรงไหนล่ะ
เปิดไฟอะไรอ่ะ เปิดไฟอะไรหืมอันนั้นเขาเรียกปิดไฟนะ
โอ้
เปิดสิให้มันสว่าง
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way
นั่นนะครับปิดไฟนะเออนี่เปิดไม่ได้สว่างนะ
เอาได้ไหมเอานี้อ่ะ
ฮะ
ไปตรงวางตรงบนพื้น
วางไว้ตรงนั้นแหละอ่าลงมาแล้วก็ล้มพังหมดอ่ะ
เดี๋ยวก็หัก
เดี๋ยวมันล้มพังหมดนะ
เอาลิงไปเกาะด้วยไหม เอาลิงเกาะด้วยไหม
เอได้
วางไว้ตรงไหน วางไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่าวางไว้ตรงนี้แหละ
ไปหาของแม่เถอะ
หาอะไร
ไม่ต้องขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเพิ่มให้ เดี๋ยวทำให้ไป
มาร้องเพลงคริสต์มาสเนี่ยเร็ว
เอาร้องเพลงให้ฟังก่อน
ๆ มาร้องเพลงคริสต์มาสมา ร้องเพลงคริสต์มาสพ่อฟังหน่อย
ไม่กินไม่ตั้งแต่ฟัง
ร้องเพลงคริสต์มาสพ่อฟังหน่อยเร็วๆ
ไม่เสียดอกถ้าไม่ตากแดด
อ่าไม่ร้องแล้วเหรอ
กินนมนะ
จะนอนนะไม่แน่ไม่นอนนะ ลุกลุกลุกมาเร็ว
เขาแถมหมดน่ะ
แต่ตอนนี้ตอนนี้อยากได้ลูกโป่ง ก็เลยไปกินไอติมเซเว่นเส้นเพื่อที่จะขอลูกโป่งเขา
ก็ให้บ่
เออเขาก็เลยให้มา เพราะจะเอาลูกโป่งก็เลยต้องเสียเงินกินไอติม ใช่ไหมเมทัลใช่ไหมโอ้ถามอะไรก็ไม่ตอบเลยเนี่ยฮะ
ๆอันนี้รองเท้า
ไม่ไปกินไอติมมาเหรอเหรอ
ไปกินไอติมอะไรบอกคุณย่าสิ
มันไม่ซื้อมาให้คุณย่าด้วยเหรอไอติมอ่ะ
หืมไปกินไอติมอะไร กินไอติมรูปอะไร รูป snowman หรือเปล่า
อือฮึ
เออ
อันนี้มันก็อยากได้อยู่บ่นี่
อืม
โอ้เดินเลยมายังดึงกลับไปเลย
ไปเอากระเป๋าอีกกระเป๋าเอลซ่าเขาอีก มีอีกร้านหนึ่งกระเป๋าเอลซ่าบอกน้องเมย์จะไปโรงเรียนแล้วคนนะจะเอากระเป๋าเอลซ่าใส่ไปโรงเรียนคนนะ
อย่า อย่าไปดึงอย่างนั้นลูกมันถอดไม่ได้มันต้องเป็นอย่างนี้ไว้
เออท่านไปซื้อมาเพิ่มใช่ไหมนี่ จากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทเออซื้อมาเพิ่มนะ นี่เลย ซื้อมาเพิ่ม โอเคไหม สวยไหมคราวนี้ไหมท่าน
สวยแล้ว
สวยแล้วนะ ซื้อเพิ่มจากร้านยี่สิบบาท
ไหน
อันนี้คืออะไรไหมท่าน
นี่คือฟุ้งฟิง
ฟุ้งฟิ้งคืออะไรนะ
ฟุ้งฟิง
มันมันคืออะไรฟุ้งฟิ้ง
ที่เอาไว้ตกแต่งไง
มันมันมันเป็นยังไงฟุ้งฟิ้งอะทำไมมันทำไมถึงเรียกว่าฟุ้งฟิ้ง
นี่ยังของเรามาแล้ว
แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ปอ
อืม
อะวาง
มันคืออะไรตัวนี้เนี่ย
อีกอันนึงมาฝั่งนี้ลูกเอามาผูกฝั่งนี้ อะ อีกอันนึงเอามาข้างนี้ อีกข้างนี้นี่ไงเอาข้างนี้เอาน้องห้อยลูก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 นี่แค่นี้ก็สวยได้แล้ว อันนี้ด้วย อันนี้ไว้ตรงไหนดี นี่เอาไว้ฝั่งไหนดี ไว้ทางนี้ดีไหม
นี่นี่คืออะไร
ทุ่ม
ลูกตุ้ม เนี่ย คือนี่คืออะไร
ดาว
ดาวภาษาอังกฤษว่าอะไร
เก้า
อะไรนะ
เก้า
อะไรนะ
เก้า
จ้า star
เอามาห่างๆกันสิลูกอืม ทำแบบนี้นะ โอ้ สวยนะเนี่ย จะว่าไปต้นคริสต์มาสน้องเมย์น้องเมย์มาอาบน้ำก่อนไหมลูก อืม
ใส่อันไหนดีอะ
เอาเลือกมาฝั่งนี้บ้างสิ เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้มันโล่ง
ตรงนี้มั้ง
ๆอือหือโอ้ สวยจัง
โอเคยัง
ทางนู้นน่ะ ทางนู้นมันโล่งๆ เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้มีนะ
โอเคยัง
โอเค
โอเคแล้วร้องเพลงได้ยัง
รอบรัวระบบอ้วน
ไปทำงานห้าทุ่ม
เอาโอ้นึกว่ามึงอยู่
แม่ใส่ให้หน่อย
อืม อากาศเปลี่ยนแปลง ไอจาม ต้องกินยาหาหมอ
อืม
ใส่ตรงไหนดี
ก็ดูเอาที่ใส่ตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้ตรงนี้มันโล่ง
เฮ้น้องแม่จะใส่ให้ก็เลยไม่อยู่ไหน
ๆนี่ไง ตรงนี้ไงใส่ไป
โอ้โห เสียงคุณป้านี่คือเพราะมากๆเลยหนูไม่อยาก
ว่ามันใหญ่เกินไป
อืม
คิดถึงตอนที่คุณป้ายัง
อันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน อันนี้
เป็นสาวอยู่เลยค่ะ
อันนี้
คงจะแบบ
candy มันตกนี่เอานี้เดี๋ยวนี้แม่ใส่ candy ให้ก่อน
เปี๊ยะมากกว่านี้เลย แต่ว่าวันนี้ก็ คุณป้าแอบมีเสียงสั่นๆสงสัยคุณป้าจะตื่นเต้น แต่ว่ายังไงน้องเนยก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณป้าสู้ๆนะคะ
อืม
อ่าเป็นไงครับพี่ไทยครับ เป็นคนที่น่าทึ่ง
โอ้ สวยจัง
เป็นคนที่
อืม
ที่รู้ว่าตัวเองมีความทุกข์อยู่
นี่อันนึง ไปมาอาบน้ำกัน
แต่ไม่เลือก
เรามาอาบน้ำก่อน
ไปแน่นนะนะตอนนี้เนี่ยต้น
ไม่ได้สนใจ
คริสต์มาสเต็มไปของเต็มแล้วนะตรงนี้นะ
ฉันสนใจแต่ความสุข
เหลือถุงเท้าสีแดง
ฉันสนใจแต่อาชีพที่อยู่ข้างหน้าฉัน
ฉันมีความสุข ฉันก็ร้องเพลง
โอเคยัง
และฉันอยากมาที่นี่ ฉันก็จะมาป้าแขกคิดถูกแล้ว
อุ๊ย
ชีวิตทุกคนมันมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน เราเลือกที่จะใช้ เราเลือกที่จะใช้ความสุขหรือความทุกข์มากกว่ากัน
โอเคไหม
สุข หรือทุกข์มันอยู่ที่ตัวเรา
เอายกขึ้นวางได้ยัง
วันนี้ได้มาที่นี่ได้ด้วยเนี่ยไม่ธรรมดา
ฮะ วางได้ยังมา
ส่วนเรื่องการร้องเพลง
แม่ขึ้นไปวางแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ป้าแขกร้องออกมาด้วยความสุข
เดี๋ยวมันล้มไงวางข้างล่างอะ
ผมเห็นป้าแขกร้องเพลง ผมมีความสุขแทนป้าแขก
ไป อาบน้ำก่อน
ส่วนจะแพ้ชนะ
วางไว้ไหนอ่ะ
เอาถุงเท้า
ใจครับขอบคุณครับ
เอาวางไว้ไหน
ถุงเท้า
มันอยู่ตรง
ย่า
แล้ว
ป้า
วางไว้ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณย่าหาให้
เดี๋ยวไม่รู้อยู่ตรงไหน
ที่แบบอยากพูดโดยที่แบบ
อยู่กล่องไหนพรุ่งนี้ค่อยหา
ไม่เหมือนไปอารมณ์
พรุ่งนี้ค่อยหานะ
แล้วมันมีหลายมัน
มามาอาบน้ำก่อนเดี๋ยวน้ำมืด
ตอนนี้มันมืดแล้วลูก
อาบน้ำกินข้าวก่อนนะ
โอ้อันนี้สวยจัง
เยอะแยะมากมายถ้าเราจะจับมันจริงๆคนเราเกิดมาเนี่ย
อาบน้ำกินข้าวก่อนนะเร็วๆ
ทุกสุขเนี่ยเราเลือก
สวยนะเนี่ย
มาร้องเพลง Happy Birthday ไม่ใช่
ที่จะได้ว่าเรา อยาก
Happy Birthday สิ
Happy
ในวันไหน
ไม่ใช่ Jingle Bell
Jingle Bell สิต้อง Jingle Bell สิ
Jingle Bell Jingle Bell
พี่แขกก็บอกว่ามันทุกข์จน
Jingle bell jingle bell
ไม่รู้รู้สึกว่า ไม่อยากจะทุกข์มันอีกต่อไปแล้ว
all the
มันเต็ม
way
มันเกินไปละให้สุขมันไปซะเลยดีกว่า ให้มันเต็มที่ไปเลยนะต้องบอกว่านับถือจริงๆสำหรับตรงนี้แล้ว
ไปอาบน้ำก่อน
วันนี้ในเรื่องของการร้องเพลงคือมันไม่มีอะไร
ไปอาบน้ำแล้วมากินข้าวนะคราวนี้นะ
มาถอดรองเท้า
ที่จะพูดนอกจากว่า
โอเค
ให้ใช้หัวใจร้องอะแล้ววันนี้ก็แบบ
ปิดได้ มาถอด